โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไม่ได้ครับ
อ้าวเหรอ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลเฮีย
ไปออกแก๊ง
อ้าวเขาบอกได้
อย่า
อ้าว
เขาบอกได้แต่ผมบอกไม่ไง
<laughs>
ไม่คือไม่เข้าใจปะพี่
เออถ้าซาโบเผลอเจอกันนะ
ไม่โอ้โห งั้นคน
พี่ชื่ออะไรคะ
คุณฮัง
โกโก้อยู่ไหนโกโก้ พี่คนนั้นคือใครอ่ะ
พี่ชาย
ถ้าซาโบเผลอเจอกันนะครับ
คนฮัง แล้วคุณฮังล่ะ แล้วฮังล่ะ
ข้างบนมีอะไรอะปะ
แล้วฮังล่ะแล้ว
ไม่เพราะที่ว่าเสียค่าดูบัตรไป100,000ครับวันนั้นอ่ะ
โอ้โห
คือป้าดูบัตรเขา100,000อะนะ
อืมใช่
คือไปโชว์อะไรไปทีนี้โชว์อะไรไป
พี่หนูขอดูด้วยดิ
อยากรู้เหรอคะ100,000ค่ะ
โอ้พักก่อนเลยงั้นอ่ะ
พี่พอด
อ้าว100,000เองเงิน
ถ้าพี่ยังมอง
มีอยู่1,000อะอย่าเหอะ
โอ้
พี่ก็มองเองเป็นน้องแน่
ว่าไงนะ
แต่ปกติเราก็แบ่งกันตลอดไม่ใช่หรอ
อ้าวถ้าพี่มีมากผมก็จะแบ่งใช่ไหม
เอาก็แบ่งกันเลยไปแล้ว
กินข้าวอ่ะ
แบ่งตังกันแบ่งตังกัน
มึง
แบ่งข้าว
แล้วก็
กูอยากเป็นหมา
อะไรหนูเป็นไร
ตัดคิวให้ไหมวะ
หนูไม่ชอบให้ใครแบ่งกันค่ะหนูไม่ใช่สิ่งของที่คนจะแบ่งกันค่ะ
ไม่ได้แบ่งอะไรไม่ใช่หมายถึงสิ่งของไม่ใช่หมายถึงหนู
ไม่หมายถึงแบ่งตังค์แบ่งข้าวแบ่งเพลงกันตลอด
คนมาลงทะเบียน
ส่วนมากเคยอยู่แก๊งด้วยกันเคยอยู่ซอยแบร์ด้วยกัน
แบบว่าแก๊งแต่ละแก๊งได้เป็นมี
เคยขอ
ความคิดด้วยว่าจะส่งใครมา
แต่เดียว
ก็อยากให้มีรางวัลเข้าร่วมด้วยคน
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยว
ต่อให้ไม่ชนะก็มีรางวัลเข้าร่วมแต่ต้องไปคิดก่อนว่าคืออะไร
แซวกันเฉยๆครับหนู
ต้องเตรียมซื้อข้าวซื้ออะไร
ไม่เกี่ยวกับหนู
ต้องรู้ว่านายก
ไม่หนูซาโบต้องบอกว่าแซวกันเฉยครับอ้วน
แก๊งประชาชน
ไม่เขาไม่อ้วนเขาน่ารัก
เราแบ่งเป็นรอบๆดีกว่าไหม
ไม่คำว่าอ้วนที่ไหนคำว่าอ้วนมันน่ารักไง
อ้วนน่ารัก
แต่ว่าถ้าสมมติว่าผู้สมัครน้อยก็
มันว่าผู้หญิงไม่ได้
อ้วนมันน่ารัก
เรียกผู้ชาย
มันจะได้เป็นสองรอบคือถ้าสมมติว่าแบบว่าโอเคแก๊งว่าโอเคก็โอเคแบบว่าแก๊งรอบนึงครอบครัวรอบนึงถ้าเกิดว่าแก๊งน้อยก็
แต่ผู้ชาย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ไปด้วยเลยทีเดียว
ตัวเล็กตัวเล็ก
อะไรแบบเนี้ยนึกออกปะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ทำโปสเตอร์เหมือน
ทำไมพี่
Baby B Entertainment
ได้อยู่นะได้อยู่นะตัวเล็กอะ
ใช่ตอนนั้นสนุกมากเลย
ลงทะเบียนที่แลนด์เราเอา
แบบว่าฮัลโหลฮัลโหลครับตัวเล็กตัวเล็ก
ด้วย
นึกว่าฟิลเลิฟที่อยากได้สั่งมา
แล้วพี่พอไปไหนพี่
โอเคแหละ
ค่อยไปคุยกันด้านหลังอีกที
ต้องดูว่าเราจะเริ่มวันไหน มีกำหนดการเลยไหมล่ะหนูว่ายิ่งมียิ่งไวยิ่งดีนะ
ไม่เราต้องดูเรื่องแข่ง
หนูเงียบจัง
ออสตา
เห็นน้องชายเรียกตัวเล็กตัวเล็กนึกว่าแบบว่า
อยากให้ทำ
feel love
แค่จัดงานแป๊บเดียวเองวันเดียว
ที่ไหนได้สั่งม้า
ต้นเดือนเลยเหรอ
เดี๋ยวส่งผิดเดี๋ยวก็บอกพี่ไปแล้วว่าส่งผิด
วันที่5กำลังดีหนูเห็นด้วย
จำที่หนูส่งโลมาได้ไหมวันนั้นที่หนูวันที่
ขอทุบได้ไหมครับ
วันที่5
ไม่ใช่เดี๋ยวเพิ่งส่งเมื่อกี้
ไม่ก่อนหน้านี้ไงก่อนหน้านี้ก็ตอนนั้นเห็นหนูก็ถ่ายรูปไม่บอกว่าหนูอยู่ตรงไหนแล้วหนูก็หายไปเลย ตอนที่งานกันจำได้ไหม
ผิดอ่ะก็ส่งผิดน้องเดียวก็
แต่หนูไม่ได้บอก แต่หนูไม่ได้บอกว่าหนูส่งผิด
ไม่ได้บอกไงก็แปลว่าส่งถูกแล้ว
ใครอะไอหมูเด้งที่ไหนนี่หนู หมูเด้งไงอะ
นี่สองหนูติดงานนะครับหนูลาไปเลย
ไม่ก็เดี๋ยววันที่1กับที่4อ่ะเดี๋ยวก็ผัดเวรกันให้คนมาลงทะเบียนกันที่เหมือนตอนนั้นไงจำได้ไหมให้ลงทะเบียนเรื่อยๆถึงกี่โมงถึงกี่โมงจะได้ไม่ต้องเหนื่อยพวกเรามากด้วย
เหมือนตุ่นเลย
ด้วยค่ะ หมูเด้งมัน
จับก่อนว่าวันสภาวันว่างวันไหน
ตุ่น
พี่ต้าอยู่ไหนครับ พี่ต้าอยู่ไหนอะอยู่ข้างล่างเหรอ
มันกัด
ไปกับรถถังแล้วค่ะ
หมูเด้ง หมูเด้งตีตูดได้ไหม
หมูเด้งหมูเด้งขี่หมูเด้งไหม
ขี่
มันเป็นน้องโฮหมูเด้งอ่ะ
ขี่
เป็นน้องโฮเป็นน้องโฮ
โอเคน้องโฮ
เป็นน้องโฮ นี่ค่ะ
เรื่องหัวแดง
ว้าว น่ารักอ่ะ อุ้ยแบบ พ่อมีควายน้อยเป็นของตัวเองด้วยอ่ะหมูเด้งต่างหากล่ะ เขามีหมูเด้งจิ๋วด้วยนะนี่โอ้น้องเดวให้พี่ออมให้พี่จินไปหลายอันแล้วไม่มีเนื้อเหลืออยู่ เอ้า ชิบหายแล้วแม่
เอาตัวเด็กไปเล่นเกลขอ
คนอื่นเขาเป็นตัวดูกูเป็นอะไรดิ
1309
ขอหน่อย
นี่แน่
พี่อยู่
อุ้ยขอโทษค่ะ
ขอหน่อยเกลขอเด็กหน่อย
ตัวเด็กน้ำลายยืด
ขอตัวเด็กหน่อย
ไม่มี
ตัว
ไปขอนายก
ขอตัวเด็กหน่อยเขาไม่ให้มา
น้องเดวได้มาแล้วน้องเดวก็ให้พี่จินไปอันนึงแล้วก็ให้พี่เชอไปอันนึงไปขอคืนเลย หรือพี่เชอหรือใครวะที่ให้ไปอ่ะ ไม่ก็ไปขอคืนมาสิ ไปขอไปเอามาของน้องเดวอันนั้นเดวให้ยืมก็ไปยืมใช้ก่อน
นี่ตัวอะไรอ่ะ
แล้วพี่ไม่รักเกลแล้ว คือเกลไม่รักพี่
ไม่รักกี่โมง
ไปล่ะ
พี่ได้ล็อกรถได้ป่ะน่ะพี่จะลง
พี่กีตาร์ช่วยน้องเดวด้วย
อันนี้น่ารักนะ
อันนี้น่ารักนะ
เธอรู้ไหมว่าการที่เล่นเล่นเป็นโลหมาได้ผู้ชายเยอะกว่าการเล่นเป็นคนอีกนะ
หมดแล้ว
ฉันไม่อยากเป็นหมาเลย
มีอันเดียว
เกี่ยวเป็นหมาเหรอ
แล้วคือตอนแรกอะที่พี่ดิ้งจะไปเวทมนต์ใช่ปะตอนแรกอะที่กูไม่อยากไปเพราะว่ากูไม่อยากเล่นใช่ปะตอนนี้กูอยากเล่นแหละกูจะไปเป็นหมา
ใช่หรอ
กูส่งไปละ
เป็นหมาเท่านั้นเหรอ
ใช่พาหนูไปเที่ยวด้วยนะ
ขอไปซื้อกาแฟ
พี่อุ้มตลอดเวลา
โบบานะ
ยายไม่มีกาแฟเลยแก้วยายขอซื้อแป๊บซื้อกาแฟแป๊บ
เรียกมาบูลลี่หนูนะคะ
ที่จะเป็นหมาจ้าปิ่น
พี่มิเกลอยู่หรือเปล่า
อ๋อเหรอหนูนึกว่าจะมา
แต่ยังไม่ได้คิดชื่อนะ
ชื่อ
หมาชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไรเนี่ยน้องมิเกลไหม
ชื่อมิเกล
ไม่แต่ว่าไม่ใช่หมาป่าหรือว่าอะไรนะเป็นหมาธรรมดานะเว้ยช่วยไม่ได้นะ
น่ารักเอาน่ารักน่ารัก
พี่ชื่ออะไรดี
อาลากอก
ฮะ
ให้เป็นอะไร
บ้านนั้นอะ
กูงงมาก
แมงมุมปะ
เป็นอะไรดีล่ะชื่อน้องจอร์ด
ชื่อคุณ
สเวนไหม
ชื่อสเวน
เออ
เป็นแมว
แต่ชื่อสเวนจะเป็นมือตบนะ
มือตบ
โอเคไหม
เอาแบบคุณหนูคนหนูหน่อยดิ
แมวดาราหมาดารา
เออ
ชื่อสเปีย
เปีย
ชื่อสเปีย
ชื่อจ๋า
เออชื่อจ๋าไหมน้องจ๋า
คืออะไรวะคืออะไรกันน่ะ
ฮะ
คืออะไรกันน่ะ
นี่เราชื่ออะไรอ่ะน้องตัวฟ้า
พี่ตั้นแต่ถ้าเล่นเป็นแมวมันอ้อนได้เวอร์เลยนะ
ชื่ออะไรนะ
ปอยค่ะปอย
ชื่อปอยเหรอคะ
ใช่ค่ะหนูน่า
ปอยหวานปอยหวานปอยสวย
ใครลุงต้าไหม
อุ้ยพัมกิน
หนูอยากเป็นไหม
ตัวตัวเองอ่ะ
คุณแม่เป็นอาชีพ
มีใครเห็นตัวฉันไหมอ่ะ
นี่เป็นหมา
โอเค
เชเลนฮอกฟอลคอน
ฉันเหรอ
ฮ่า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 พี่บุตรีพี่บุตรีคือคนไหนอ่ะ
อะไรวะเนี่ยอ้าว
หมูป่า
เป็นหมูป่า หนูอยากเป็นแมว
เงา
เฮ้ยเราเป็นกวาง
เป็นกวาง
ทำไมเราเป็น มาสัตว์เลี้ยงของข้าทั้งหลายโปรดตามข้ามา
สวัสดี
ไปไหนโหล
เรา
หนูอยากเป็นไก่หนูอยากเป็นไก่
เราคือกวาง
เราคือ พี่เป็นตัวอะไรอ่ะพี่เป็นตัวอะไรพี่มองเห็นตัวเองอ่ะเป็นตัวอะไร หมาตัวไหน
งั้นเปลี่ยนเลยค่ะหมามองไม่เห็นตัวเอง หมา
สวัสดีเราคือกวางเฮ้ยเราอย่าทำเราดิ
ช่วยเป็นอะไรวะเนี่ย
อยู่ไอ้นี่เวทีข้างบนอ่ะ
พี่ผมตัวเป็นไรครับพี่หนูตัวเป็นอะไรอ่ะเห็นปะ
กิ้ง
เห็นปะตัวเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ตินพี่ติน
เห็นแล้วไหม
พี่ติน
ไก่มาได้
มีหมาปักด้วย
มาได้มับ
ไก่มาได้มับอ่ะ
พักเลยไก่มาได้มับโอ้โห
ไก่มาได้มับไก่มาได้มับ
ใครเปิดสวนสัตว์หรือเปล่า
วิ
โอเซ
เหมือนสวิตที่บ้านเลย
มันขี่ได้ไหมเนี่ย
ไก่ร้องไง
ไปส่งได้ รอบละแสน
อะไรวะเนี่ย
หมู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 
บอกเขาดิ
อยากอุ้มไก่อ่ะขออุ้มไก่หน่อย
ร้องยังไงนี่
ห้อง
อยากเป็นสัตว์
พี่มีคุณด้วย
โอ้ยหมาขบโอ้ยหมาขบตูดโอ้ย
บอกเลย
หมาขบ
หมาขบ
หมาขบตูด
หากัดตูด
ที่เห็นเลยที่เห็นรู้
หมากระตูด
แล้วทำไมหนูไม่เอาตูดกัดหมาล่ะ
มันได้เลยเหรอป๊า
ได้
ไปลูกไปลูก หมาขบไปไป
มันกัดเจ็บปะวะ มันกัดเจ็บปะ
อ้าว
เอาขึ้นไง
ตมหรือเปล่า
ลุงชอบแกล้งว่าป๊าเป็น
เกิดเป็นไก่อะเกิดเป็นไก่
ป่ามีไก่
มีเขาด้วยเนี่ยครับ โทษโทษโทษไอ้เหี้ยตามันนี่ไงมันหน่วงมันหน่วงสภาอยู่ในสภามันหน่วงกูเห็นมึงอีกตัวหนึ่งกูตกใจเลย
กูไล่กัดคนไปด้วย
ของเขาน่ารักทั้งนั้นกูมาเห็นมึงนี่กูอายมากเลยเนี่ยหน้ามึง
ถอดหน้ากากได้
ลุงโสหนูอยากเป็น
ช้าเขาบอกให้มึงถอดหน้ากากหัวฟ้าใช่ไหมครับ
ชี้นิ้วหน่อยมาชี้นิ้วหน่อย
เหนียว
ผมอยากเป็นควายครับ
พี่เด็กเขาอยากเป็นด้วยค่ะพี่เด็กไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ผมอยากเป็นวัว
เมื่อกี้เหมือนกำลังจะโดน
ข้หมา
ไม่ได้เป็นบัฟฟาโลก็ได้ครับ
ทำไมไม่แบกอ่ะ
กัดไก่ไม่ลุงหนูอยากเป็นลิงอยากกินไก่ว่ะอยากกินไก่
ได้กดวอลแล้วน่ารัก
อยากกินไก่
ไม่รู้
อยากกินหมู
นี่หรอ
อยากกินไก่
ไม่เอา
หมาหน่อยได้ไหม
หาก่อน
หมา
นี่หรอ
ไก่ด้วย
กันเลยไอ้กินไก่
สวนสัตว์หรืออะไร
ผมขอเป็นบัฟฟาโลได้ไหมครับ
โทษทีครับสภา มันขี่ยังไงมันขี่ยังไงอย่าขี่บ้างอ่ะ
กินไก่กินไก่กินไก่
ผมเป็นบัฟฟาโลได้ไหม
พี่พีมพี่พีมอย่าเอ้ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
รบกวนให้ความสงบกันด้วยนะพวกสัตว์ทั้งหลาย
อุ้ยหมาถือโทรศัพท์
เดี๋ยวเหยียบเลย
นี่ อันนี้ตุนเหรอ
อันนี้หมูเด้งหรือฮิปโปอ่ะ
สภาลมนะครับผมอยากจีบหมู
เมื่อไหร่เราจะกลับเป็นร่างปกติกันนะ
นายไม่ชอบร่างนี้หรอเจ้าหมา
พอแล้วเหนื่อย
เหมียวเรายังชอบเลยเราเป็นเหมียว
พันใหญ่พันใหญ่เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ได้เป็นเลย
แมวป่าต่างประเทศอ่ะเขาเรียกชื่ออะไร
เราคือแมวป่า
โอ้โอ้โอ้ย
ผมล่าหมูป่าได้ไหมครับสภา
สภาไม่เห็นเชิญเลยครับ
สภาไม่เห็นเนาะสภาไม่เห็นเนาะ
ครับผม
นี่แฟน
อยากกินไก่
หมู
เฮ้ยหมูถือไม้ได้ไงอ่ะ
หมูควินหมู
ไก่หน่อยเขากินไก่หน่อยเขากินไก่หน่อย
อย่านะ
อย่าทำแล้วนะ
คุยเราไปเลย
เหยียบเท้าแล้ว
สภาผมอยากเป็นสัตว์บ้างอ่ะ
หลบทุกคนไม่เหยียบ เงากันนะครับรบกวนไม่เหยียบเงากันนะ
ว่าผมอยากเป็นสัตว์บ้างต้องทำยังไงอ่ะ
รบกวนไม่ใช้ความรุนแรง
ร้อย
เฮ้ยกูเป็นหนูอ่ะตัวไม่ปล่อยเลยอ่ะ ปล่อยผมไป
กูยังหนูนะ เฮ้ยนะครับ
เฮ้ยโฉมไม่เกี่ยว เฮ้ยมาลากเดินกลับมา
เฮ้ยโดนหมากัดเฮ้ย
ผมอยากเป็นสัตว์บ้างครับแอด
ที่ผมเลี้ยงอีกอ่ะ
เฮ้ยโดนหมา
ผมอยากเป็นสัตว์บ้างอะแอด
เอาลากผมกลับมา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาผมกลับมา เอาตัวผมกลับมา
ไหนอ่ะมันหาไม่เจอ
กินหมูเด้งหิวอยากกินหมูเด้งไปกระทืบหนูไปกระทืบหนู
ผมอยากเป็นสัตว์บ้างอ่ะ นายกผมอยากเป็นสัตว์บ้างอ่ะทำบอกใคร
แป๊บนะ
นี่เหรอนายก
อย่าถีบน้องอย่าทำน้องอย่าทำน้อง
แบบตัดเก่งๆให้ผมหน่อยอะครับอยากได้เป็นสัตว์แบบนายกเรียกผมเลย
เก็บไหม
อูฟาซ่าเป็นสิงโตได้ไหมไม่มีเป็นสิงโต
อยากกินไก่จะกินไก่มากินไก่ไก่มากินหน่อย
ปล่อยผมไปเถอะ
ไก่ จะกิน
พี่แอดมินอยู่ไหนครับพี่
โดนดิ
พี่แอดมินปล่อยหนูไปเถอะ ตัวหนูเหยียบตายอีกเนี่ย
หนูแม่หนู
กินหนูกินหนู
เฮ้ยโทษทีครับ
เนี่ยแล้วเขาตัวใหญ่เขาไล่กัดผมอ่ะโอ้เดี๋ยวตายโอ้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 ตาย
โอ้ยกวางตาย
กวางตาย ไปจับกวางตาย
ตัวตั้งใหญ่ได้ไงอ่ะ
เหมือนเมื่อกี้ เหมือน
แอดมินครับผมโดนดังเกเนี่ย
ไปดมกวาง
น่าเท่าไหร่ที่หนูฮะ
ไหนมองไม่เห็น หนูอยู่ไหน
เดี๋ยวทำไมหมาตัวนิดเดียวอุ้มกวางได้ไงอ่ะ
ไอหมูเด้ง
ไปดำเยอะหมาวิเศษ
อยู่ใกล้
อุ้ยมี
ชุบหน่อยครับชุบหน่อย
ศพสัตว์เต็มเลยศพหมาเต็มเลย
หนูตายไปเลย
ชุบผมหน่อยชุบผมหน่อย
ก็กินไก่หน่อยก็กินไก่หน่อยก็กินไก่
ทำรูพี่ทำรูขึ้นไปเจาะรูขึ้น
กินไก่
ตัวนั้นไม่เห็น
ช่วยด้วยครับผมจะกระโดดขึ้นไป
ช่วยผมด้วยครับ
กินไก่
ช่วยผมด้วยครับ
อะไรเนี่ย
พี่จะกระโดดขึ้นไป
ด้วย
กินไก่
นายกผมขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขอบคุณครับ
ใครกินวัวไหมครับ
ยิ้มด้วย
กระโดดไม่ได้นายก ผมอยากเป็นสิงโตอ่ะนายกได้ไหม
กินแมว
แป๊บนึงนะ
ผมเป็นไก่อ่ะมันไม่เหมาะไม่สมส่วน
ตายบ่อยจังอะพี่ไอ้โจ
ไทยบ้านอยากเป็นกระต่ายอ่ะมีกระต่ายไหม
ครับ
เอ้ยผมไม่ได้เป็นคนทำผมไม่รู้ผมไปแล้ว
เอาตัวผมคืนมา
อ้าวทำไงอ่ะ
แล้วผมโดนเหยียบตายอย่างเดียวเลยเนี่ย ปล่อยผมไปเถอะครับปล่อยหนูไปได้ไหม
หนูอยากเป็น
ปล่อยหนูไปได้ไหม
หนูมันน่ารักเนาะ
แต่มาได้
ปล่อยผมไปได้ไหมน่ะไอหมูเด้งมันมากระทืบอีกแล้ว ไอหมูเด้งมันเอาอีกแล้ว
เหยียบเหยียบ
ตายเลย
ศูนย์เป็นลุงกันจริงไหมเนี่ยแล้วจะมาเหยียบทำไมอ่ะตัวมันเล็กอ่ะอู้ตอมอแล้วนะถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าอีกรอบนึงไม่เล่นด้วยแล้วนะ
อยากกินหมูเด้งอยากกินหมูเด้ง
ศูนย์
หิวเหรอ
ปากปากเสียงอะไรมาปากก่อน
ของกินน้ำเล็ก
อยากเป็นทำกิน
มาชี้นิ้วชี้นิ้วก่อนมาชี้นิ้วหน่อย
เราอยากเป็นหมูป่า
อยากเป็นนกกระเรียนเหรอ
มาเจอกันหลังลีนะเพื่อน
จะกันหลังลี
อ่ะหนูต้องเป็นหมูก่อนเหรอ
เฮ้ยหรือว่าเราจะไปเล่นพีครอดีหลังลี
ไปเล่นเล่นด้วย
ไปไหม
มีใครมีพีคปะ
มี
ฮัลโหลเล่นพีคเปล่า
คืออะไรวะ
หนูเมื่อไหร่จะเลิกเป็นหมูคะเนี่ย
คะเนี่ย
อยากกินหมูป่าอยากกินหมูป่าขอกินหมูหน่อยเอาหมูมากินหน่อยขอกินหมูหน่อยหนู
ไปเปล่าไก่ขึ้นแล้วเนี่ยไก่ขับรถให้
ใช่เหรอ
ไก่ขับรถให้ไปไหม
ไปตีไม่ได้วะจะกินหมูป่าจะกินหมูป่าจะกินหมูป่า
อ่ะหนูกลับเป็นคนดี
มีหมูป่า
เอ้ยนี่
เฮียมันใช้อาวุธกูก็มีมาสิ
ก็ไปเล่นพีกันไหม
มารับหน่อยแลนกลางมารับหน่อย
เล่นพีคไหมไปเล่นพีคไหม
มารับหน่อยได้ไหมแลนกลาง
แลนกลางแลนใครเดี๋ยวไปรับ
พีระมิด
อ่ะพี่กำลังขับรถฮัลโหลพี่บอยมีใครจะเล่นพีคไหมจ๊ะพีคอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเราไปเจอกันในพีคนะ
อยู่นะพี่
เจ้าด้านหน้าเลยเหรอ
หมายถึงว่า
ผมอยากกลับไปเป็นคนนะพี่แอดมิน
จะเปิดอีก
ไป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 
เป็นชั่วโมงเลยนะ
ขึ้นเล่นเป็นชั่วโมงเลยเหรอ
ไม่มาโอ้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 เฮ้ยหมาเพื่อนหมากับเพื่อนมาแล้วหมาก็กลับเล่นด้วยมาแล้ว
ไปดรอปแล้วไปพีค
ไอ้เบี้ยวมีคนจะทำร้ายเรา
เสียบ้างนั่งไปแล้ว
มีคนจะทำร้ายเราด้วยอ่ะ
ฮัลโหลพี่ใครตัวใหญ่มาลองขับรถหน่อย
ลุง
ว่าไงสภาจิ๋ว
ไดโนเสาร์
โอ้ลุง
เป็นหมาเป็นหมาได้ไหมเป็นหมาได้ไหม
พี่มี
ลุงกระโปงเอ้ย
อะไร
ตัวดำๆอ่ะตัวดำๆ
ขอตังค์หน่อยดิ
เอาที่มันขายยาวๆ
ขอทางประชาชน
เบิกรถแล้วไปเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นแบบว่าเดี๋ยว airdrop แล้วก็ค่อยไปพีคป่ะ
ไม่พีคไหนอ่ะคืออะไรอ่ะ
ขับได้ไหม ไหน
เฮียหมาขับรถ
ใช่เหรอ มันขับไม่ได้เท้ามันไม่ถึง เฮ้ย หมาถือมีด ดูดิ
กูถือเหรอ ขับรถได้อะไรนะอะไรพี่
ฮิปโปกัส
กลางใช่ปะ
กูรอด้วย
ไหนพี่ถึงละลานกลาง
ยา
ไหนอะรถมาสีดำ รถมา
มาไปอีกแล้ว
อะไรครับเนี่ย
ได้
โอ๊ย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 
เดี๋ยวกลับไม่ได้
อันนี้เอาหมาเด็กเอาหมาเด็กได้ไหม เงินเขามีพวก เอาตกแบบหน่อยอ่ะ
ขึ้นรถไม่ได้
ใครไม่ร้องเหมียวอะเสียง เหมียว
เมียว
จะตายตายแล้ว
นอนตุยเย่
และชอบ
กลัว หมาตัวนี้น่ากลัวค่ะเลย หมาบ้าคลั่งไม่ได้บ้าคลั่งนะมันทำร้ายเป็นพิษสุนัขบ้า
โดนหมูเด้งข้าง
หมูเด้ง
เนี่ยหมาตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หมา
ทายมาสิ
หมา เป็นหมาดีเป็นหมาเชื่อง
ไหม
หมาดู
ทายถูกเดี๋ยวให้หนึ่งจุ๊บ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
เออแอดมินเอาอยู่ร่างนี้ตลอดไปเลยได้ไหม
ไม่เอาค่ะ
ดูแลหลานผมเหมือนจะชอบนะ เอาอยู่ร่างนี้ตลอดไปเลยเลย
คนนู้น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 
พี่นายก
คนนู้นบอกคนนู้นบอกคนนู้น
เป็นแมวเป็นแมวตลอดเลยได้ไหมอ่ะไม่เอาอ่ะ ไม่เล่นเป็นคนแล้วได้ไหมอยากเล่นเป็นแมว
หมูเด้งเขาบอกว่าเขาอยากอยู่ร่างนี้ไปตลอดเลยได้ไหม
ไม่เอา
เขาชอบอ่ะ
หมามันดุ
ไม่เขา
ทำไมหมาดุ
ไม่เอาขอให้เนี่ย
หมูเด้ง
ไปฟังมาพี่แมว
โอเคไอ้ ต้มตุ๋นแอดมินบอกว่าได้นะถ้าไม่ติดอ่ะ
แมวมานี่เร็วแมว แมวมานี่เร็วระวังนะหมามันดุแมวหมามันดุแมวระวังหมากัด
โอ้หมา
มันไม่ไม่ดูดิหมาโง่
หมากัดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะโอ้ย
หมาน่ากลัวมาก ตายตายเลย ฆาตกร ฆาตกร อุ้ยจะเอาเหรอ
เองก็เป็นฆาตกร
ไม่ได้ทำหรอ
ไม่
เจอกันนะครับ หลังลีไม่กลับร่างก็เป็นร่างเดิมไปนะครับ
อุ้ยอันนั้นปั๊มน้ำไม่เอาแล้วพอแล้ว ไม่
Yes.
ขี่หลังหน่อยได้ไหมขี่หลังแมวแมวเนื้อหวานไหมขอชิมหน่อยหมามันจะเอาอีกแล้วอ่ะ
หมาวอไอหมาวอไอหมาวอ
หมูเด้งเนื้อหวานปะเย้กูเป็นลิงชิบหายแล้วกูตายหมาวอเคยมาไหมอุกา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 
อุ้ยล่วงสอง
อุกาอุกา
แมวโดนลิงฆ่าตายอุ้ย
ตัวเองมันสัตว์เล็กทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะเอ็มไม่เอ็ม
มิเกล
อ้าวเอาเลยคุณพี่มิเกลเหรอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะหนูไม่ใช่มิเดลนะอ้าวไปไหนหมดแล้วอ่ะ